เทพหนุนดวงให้รวย สี่วันเกิดรวยจริง ดูดวง บอกได้เลยว่าดวงชะตาของคุณ ดูแล้วรวยปัง แรงสุดๆ อำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งความดุ ดุดันเอาจริงเอาจัง ท่านจะทำอะไรก็มีศัตรูเข้ามาขัดขวาง ก็เข้ามาสิครับ เข้ามาก็ขย่ำต่อสู้ เราจะรวย พวกเอ็งอย่ามายุ่ง เรามาดูกันครับว่าสี่วันเกิดใดมีอยู่ในเกณฑ์บ้าง คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่าน ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนมอบงานให้ ธุรกิจการงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะทำจับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดวงตาของท่านเห็นธุรกิจการงาน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็มีความสุขไปหมด ตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่เฮง ที่รวย ที่ปัง ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจับแตะต้องสิ่งใดนะครับ สิ่งนั้นกลายเป็นทอง ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้จะมาส่งผลหนุนนำ ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่น แช่มชื่นประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอาจจะมีโชคมาจากแดนไกล นำพาโชคลาภบารมีมาให้ หุ้นส่วนควรที่จะต้องจับต้องไว้ อย่าปฏิเสธคิดจะทำการใหญ่คนเดียว บางครั้งบางคราวเราต้องเลือกคนที่ใช่ ถ้าเลือกคนไม่ใช่มันจะทำให้ผิดพลาดพลาดพลั้งไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรค แต่ก็ต้องเลือกให้ถูก จะตัวเปล่าเล่าเปลือยจะไปต่อสู้กับคนอื่นเขา คิดหัวเดียวกระเทียมลีบมันเป็นไปไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะหนุนนำทำให้ท่านรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาเงินเข้าเงินล้านเข้ามาประเดประดัง อย่าคิดดูถูกเหยียดหยามน้ำใจตัวเอง ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่าคิดทำเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านมองในแง่บวก ดึงพลังบวกของเก่าในอดีตชาติท่านมีแน่นอน ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจอเรื่องสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ฝนจะตกลงมาเจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันพุธ ดวงชะตารับทรัพย์รู้โชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บอกใครว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด ถูกต้องแล้วครับ ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ จะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิด รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย แต่การตั้งใจทำมาหากินเป็นจุดหลักของท่าน ท่านควรที่จะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวที่ท่าน ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใฝ่หาความรู้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรม ดวงชะตาของท่านจะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน เพราะว่าดวงชะตาควรหมั่นสร้างความดี คุณงามความดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มกันคอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายหมั่นชมดวงชะตาของท่าน นะครับเขาเห็นในดวงชะตาของท่านรู้สึกว่า แม่มันดีเกินหน้าเกินตานะครับเขาอยากจะได้ไม่ใช่คนในลักษณะอิจฉาให้ร้ายแต่ว่าเขาอยากจะได้แต่ว่ามีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างในเมื่อดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ ครับองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เอ็นดูมอบงานใหญ่ให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำอะไรจะเฮงไม่หมดนะครับจับทองเป็นทองจับเงินเป็นเงิน นะครับจับสิ่งไหนก็เปลี่ยนเป็นมูลค่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีที่รวย นะครับผมประสบความสำเร็จ คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งความสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่มีอะไรบางอย่างทำให้ท่านขัดหูขัดตาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ คนคนนั้นควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล หรือว่าท่านหลบหลีกเขาให้ได้ อำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นในปีนี้ สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดลาภลอยโชคใหญ่จะเข้ามา ความเจริญรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับโดนกรอบรอบล้อมเอาไว้ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดจะไปไหนก็ไปไม่ได้เหมือนนกอยู่ในกรงทองทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด ฟ้าผ่าลงมาทำให้ท่านรู้สึกเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการตัดสินใจเกิดขึ้นในโชคชะตาเร็วๆนี้ บุญกุศลวาสนาทำให้ท่านรู้สึกสับสน ใครบางคนที่ท่านรักมากที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำดวงชะตา สุขสมสมหวังดังใจหมาย เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วรู้สึกถอนลมหายใจ ถ้าเหนื่อยมากก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งมั่นมุ่งตรงเอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย ประหัตประหารอย่างบ้าระห่ำ ก็คือทำงานอย่างจริงจัง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญทำให้ท่านรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนบ้างแล้ว อะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกเข้มแข็งท่านควรที่จะต้องอยู่กับสิ่งนั้น เรื่องราวต่างๆทำให้ท่านพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดดพลิกผันเปลี่ยนแปลง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโชคลาภครั้งใหญ่จะเข้ามา รางวัลที่หนึ่งเกิดขึ้นในโชคชะตาทำไมจะเป็นไปไม่ได้ สิ่งดีๆกำลังจะหนุนนำดวงชะตานำพาโชคลาภเงินทองเข้ามา ความอุดมสมบูรณ์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าแก้ได้ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาบอกได้เลยว่าเจอปัญหาเข้ามารุมนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแต่ว่าเอาอยู่ นะปัญหาต่างๆท่านจะต้องไต่ตองพินิจคิดแก้ไขนะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้น เปลี่ยนดวงชะตาไปแล้ว ดวงชะตาของท่านจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับมีการคิดมากไต่ตองปัญหาต่างๆนะครับในช่วงชะตา ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างการจัดแจงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านบอกได้เลยว่าต้องใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ประหัตประหารกับใครบางคนต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดเทพเทวดาฟ้าดินเข้าทางธรรมะ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับความสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดความแช่มชื่นจะเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้ท่านมีความสุข เฮลั่นกับปัญหาต่างๆดีใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่ามันจะมีข่าวดีมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแต่ควรที่จะระวังกับเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามพูดคุยเจรจาระเวทระวังคำพูดให้ดีอาจจะทำให้บาดหมางโดยที่ไม่ทันรู้ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาเปลี่ยนเป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กน้อย ไม่รุนแรงนะครับไม่รุนแรงแต่ว่าจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขสมหวังดังใจหมายการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะมาประเดประดัง ทำให้ท่านต้องต่อสู้อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดแล้วร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆบังเกิดรับทรัพย์โดยโชค